สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ King of Wands คุณจริงจังกับความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็คาดหวังด้วยค่ะ มีการมองไปถึงเรื่องการสร้างอนาคตร่วมกันนะ อืม ไม่อยากแค่คุยเล่นๆ ไม่อยากคบแบบแก้เหงาแก้เซ็งค่ะ King of Cup The High Priestess ความรักที่คุณมีให้เขาอ่ะมันมั่นคงนะ เพียงแต่ว่าตัวคุณเองอ่ะมันยังไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเขามีใจให้กับคุณเต็มร้อยไหม ในตรงนี้ก็มีการแอบหวั่นใจแอบหวาดระแวงค่ะ ชาวธาตุน้ำเป็นคนที่มี Sixth Sense เนาะ ในความสัมพันธ์นี้บางทีบางครั้งคนที่คุณคบคนที่คุณเลือกอะค่ะ เหมือนมีพลังงานบางอย่างที่แบบ คุณรู้สึกว่าเออโดนใจกับคนคนนี้ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่คุณแบบเปิดใจคบเขาอะโดยที่ว่าบางทีบางครั้งอาจจะมีคนหลายๆคนเข้ามา อาจจะเพอร์เฟกต์กว่านี้ อาจจะดีกว่านี้ แต่ว่าความรู้สึกหรือว่า มีพลังงานบางอย่างบอกคุณว่าคนคนนี้แหละ คือคนที่ใช่ อันนี้คือแบบด้วยเอ่อพลังพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นคนที่มี Sixth Sense แล้วก็ สี่ถ้วยเข้ามา คุณไม่เปิดใจมองใครอยู่แล้วในตรงนี้ มีเขาคนเดียวในหัวใจค่ะ เก้าดาบเนาะ The Lover ก็มีเรื่องเครียดๆกับเรื่องแบบปัญหารอบๆตัวมากกว่าเนาะ อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเขา พ่อแม่พี่น้องคุณที่ทำให้แบบทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะมีประเด็น อาจจะมีเรื่องเอ่อความเครียดเข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะ เกี่ยวกับเอ่อพ่อแม่พี่น้องหรือว่าสภาวะแรงกดดันรอบๆตัวนะ The Lover ขึ้นมาแล้วก็จะติดค่ะ ชัดเจนมากๆว่าชาวธาตุน้ำจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ต้องการคบเขาแบบจริงจังด้วย ความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นเรื่องของ เอ่อ อาจจะเป็นเรื่องของบุพเพสันนิวาสก็ได้ที่ทำให้มาเจอมาเจอกันเนาะ ในตรงนี้ค่ะมันเป็นความจริงใจแล้วว่าความรู้สึกดีๆที่ชาวธาตุน้ำมีให้กับเขา อืม หกไม้ค่ะ ในหลายๆคนนะมีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่หลังจากที่โกรธกันไปก็เป็นไปได้เช่นกัน แต่ถ้าความรักความสัมพันธ์แล้วมันจะราบรื่นขึ้นดีขึ้นระหว่างคุณกับเขาเพราะว่าชาวธาตุน้ำเป็นคนที่ชอบปรับตัวเป็นเอ่อด้วยพลังงานแล้วอะถ้าเรื่องความรักแล้วชาวธาตุน้ำอะพยายามปรับตัวเข้าหาคนรักหรือว่าเป็นผู้ที่พร้อมยอมที่จะปรับตัวอยู่แล้วค่ะ The Emperor นะ พลังงานของเขาเขาเป็นคนที่ชาวธาตุน้ำรู้สึกว่า อบอุ่นใจแล้วก็มั่นใจที่อยู่ใกล้เขาหรือว่ามีเขาเป็นคู่คิดนะคะในตรงนี้พลังงานของเขาเป็นคนมีอีโก้นะเป็นคนที่เอ่อเหมือน สามารถ control ชาวธาตุธาตุน้ำได้สามารถเป็นที่ปรึกษาให้ได้เพราะชาวธาตุน้ำอะค่ะเป็นคนที่ชอบคนที่แบบวุฒิภาวะสูงกว่า หรือว่าเป็นคนที่ดูเป็นผู้นำภาวะเป็นผู้นำเนาะในตรงนี้เขามีตรงนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายเนาะเหมือนว่าชาวธาตุน้ำเป็นคนที่อยากอยู่ใกล้คนที่รู้สึกอบอุ่นใจรู้สึกว่าเป็นที่ปรึกษาให้ได้ค่ะ Nine of Pentacles ค่ะ ก็อย่างที่มิกาบอกเนอะว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้ชาวธาตุน้ำทุ่มเทใจให้กับเขาแบบเต็มร้อยอะค่ะ ก็อยู่ในช่วงเวลาพิสูจน์ใจพิสูจน์รักเนาะแล้วก็อยู่ในช่วงเวลาที่สานความสัมพันธ์นะคะ ว่าคุณกับเขาจะสามารถไปต่อได้แบบตลอดรอดฝั่งไหมแต่บอกเลยว่าสำหรับชาวธาตุน้ำแล้ว โอเค มั่นใจมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วก็เหมือนกับ จริงจังมากๆค่ะ วางแผนแบบไปถึงการสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกัน วางแผน วางแผนแต่งงาน วางแผนที่จะ อ๋อเขาเรียกอะไรตั้งรกรากร่วมกันเลยอะค่ะ ระหว่างคุณกับเขาเนาะก็บอกเลยว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ณตอนนี้เวลานี้ มันรู้สึกลงตัวรู้สึก perfect แล้ว เพียงแต่ว่าปัญหาที่มันมีอยู่ระหว่างคู่ของคุณอะมันเป็นอะไรที่ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำที่เป็นคนที่ชอบคิดมากคิดเยอะ เก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดยิบคิดย่อยไปหมดอะค่ะ ไม่ลืมอะไรสักอย่างเลยทีนี้ มันจะทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจบางครั้งบางที ชาวธาตุน้ำเป็นคนที่ชอบคิดแต่ไม่ชอบพูด ไม่ชอบเคลียร์ มันก็เลยจะทำให้ปัญหาทุกอย่างอะ มันวนเวียนอยู่ในสมองวนเวียนอยู่ในใจของชาวธาตุน้ำอะค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังเนาะบางทีบางครั้งมันอาจจะไม่มีอะไรแต่เก็บมาคิดมาเครียดแล้วมันทำให้มีอะไร ทำให้มีอะไรหมายถึงใจของชาวธาตุน้ำเองที่จะ มีความหวาดระแวงมีความขุ่นมัวเกิดขึ้นในตรงนี้ก็ต้องเอ่อถ้ามีอะไรแบบที่มันค้างคาใจควรจะเคลียร์ใจควรจะคุยกันนะคะ เพื่อจะได้ความชัดเจนเพื่อจะได้ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากเนาะถือว่าความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็เป็นไปได้โดยดีค่ะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงอยู่คะในตอนนี้พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ Judgment สิบดาบ สิบไม้ The High Priestess อ่า ค่ะตอนนี้พลังงานของเขาก็เหมือนกับมีเรื่องเครียดๆมีเรื่องที่รู้สึกว่าเขาจะต้อง arrange จัดการอะเหมือนปัญหาเนี้ยอาจจะเป็นปัญหาทางฝั่งเขาก็ได้ที่มันทำให้เขาบางทีบางครั้งเขาอาจจะคุยกับคุณไม่ได้หรือเขายังไม่ได้คุยกับคุณในเรื่องที่มีปัญหามีประเด็นด้วยซ้ำในตรงนี้มองได้ทั้งสองอย่างค่ะทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเนาะอืมแต่ยังไงแล้วเขาตัดสินใจที่จะคบชาวธาตุน้ำแบบจริงจังค่ะ Eight of Swords นะ Page of Wands อ่ะก็ยิ่งนานวันยิ่งผูกพันนะคะ สองถ้วย คุณเป็นคนที่ตรงสเปคตรงไทป์ตรงใจเขาเนาะ เหมือนอยู่ด้วยแล้วเขาก็รู้สึกอบอุ่นใจอะค่ะ King of Wands ค่ะ เขาก็จริงจังกับความสัมพันธ์เช่นกัน เขาต้องการที่จะคบคุณแบบจริงจังนะชาวธาตุน้ำนะคะ Eight of Cups และหกไม้ อ่ะ อย่างที่บอกค่ะ ว่าในคู่ที่มีปัญหากันอยู่ก็จะกลับมาคุยกันคืนดี return กันเนาะ ในตรงนี้ค่ะ พลังงานของเขานะ ตอนนี้เวลานี้เขามีเรื่องเครียดๆเนาะ พลังงานเครียดเกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับเรื่องที่บ้านทางบ้านเขา แล้วก็เขาอาจจะเป็นเรื่องที่เขายังไม่ได้บอกคุณ หรือว่ายังไม่กล้าที่จะบอกคุณเนาะ บางทีบางครั้งกลัวชาวธาตุน้ำเครียดไปด้วยอะค่ะ ก็เลยเลือกที่จะไม่บอกนะ แต่ด้วยพลังงานของเขา เขาก็รับรู้ได้อะค่ะ ถึงความจริงใจของชาวธาตุน้ำนะในตรงนี้ ยิ่งนานวันก็ยิ่งผูกพันค่ะ บอกเลยว่าเขาก็มีใจให้กับชาวธาตุน้ำเต็มร้อยแหละ แล้วก็คาดหวังถึงความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเช่นกันนะคะ อืม Eight of Cups ขึ้นมาเนาะ แล้วก็หกไม้พลังงานดีๆค่ะ ความรู้สึกดีๆที่เขามีให้กับคุณนะ อืม ต้องบอกเลยค่ะว่าคู่ของคุณเป็นคู่ที่แมทกันมาก แล้วเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์อยู่ตัวมั่นคง เพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่อง เอ่อ สภาวะและแวดล้อมรอบๆตัวอย่างที่มิกาบอกนะว่าความเครียดอะไรพวกนี้มันมาจากเรื่องของงานเรื่องของครอบครัวมากกว่า แต่ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ค่อนข้างที่จะดีมั่นคงลงตัวเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานดีๆจากเขาเช่นกัน เขาก็ เอ่อ จริงจังแล้วก็ชัดเจนกับความสัมพันธ์ณตอนนี้เวลานี้กับชาวธาตุน้ำ แล้วก็ต้องการที่จะคบแบบจริงจัง คบแบบที่จะไปต่อคาดหวังถึงการสร้างอนาคตร่วมกันเช่นกันค่ะ ค่ะ มาดูกันนะคะว่าเขารักคุณไหมคะในความสัมพันธ์นี้ เจ็ดถ้วยค่ะ สี่ไม้ ห้าดาบ ด้วยพลังงานแล้วค่ะ บอกเลยว่าเขารักเขามั่นคงกับชาวธาตุน้ำนะคะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้เรื่องที่ต้องปรับกันคือเรื่องที่เหมือนกับว่า เอ่อ เขาเรียกอะไร มันมีทัศนคติบางอย่างหรือนิสัยบางข้อที่อาจจะยังไม่ตรงกัน แล้วยังต้องปรับกันอยู่บ้างเนาะ Eight of Pentacles ค่ะ The World Page of Pentacles ค่ะ ยังไงก็ชัดเจนมากๆเนาะ ในตรงนี้เขาจริงจัง เขาจริงใจกับชาวธาตุน้ำ แล้วก็คาดหวังถึงความสัมพันธ์ที่คบกันแบบยาวนาน ยาวนาน คบกันแบบแบบมั่นคงค่ะ จิตใจของเขามั่นคงกับชาวธาตุน้ำนะ อืม โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า อ่า ปัญหาระหว่างคู่ของคุณคืออะไรคะ Nine of Wands Strength สามไม้ อ่ะ ปัญหาระหว่างคู่ของคุณก็คือความมั่นใจในตัวเองสูงในตรงนี้ค่ะ ไม่ว่าเขา ไม่ว่าคุณเหมือนกับว่า อาจจะมีบางมุมเนาะที่ชาวธาตุน้ำก็มีมุมที่แข็งข้อหรือว่ามีมุมที่ต่อต้านเหมือนกันนะคะ ระหว่างเขาเขาก็เป็นคนที่มีอีโก้นะ ในตรงนี้ก็อาจจะทำให้แบบ อ่า ขัดแย้งกันในบางเรื่องในบางประเด็นที่คิดเห็นไม่ตรงกันเนาะ ในตรงนี้อาจจะมีบ้าง แต่ก็ถือว่ายังไงแล้ว สุดท้ายแล้วปรับตัวเข้าหากันได้ค่ะ แล้วก็มีเรื่องของ เอ่อ มุมมองการใช้ชีวิตที่อาจจะไม่เหมือนกัน อีกคนนึงอาจจะละเอียด อีกคนนึงอาจจะหยาบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันทำให้อาจจะแบบ มีประเด็นกันบ้างในการใช้ชีวิตในบางข้อ อาจจะเรื่องแบบการเก็บเงินแม้แต่กระทั่งการจัดบ้านอะไรพวกนี้ค่ะ ไลฟ์สไตล์อาจจะไม่เหมือนกัน ในตรงนี้อาจจะมีขัดขัดกันบ้างเนาะ แล้วก็เป็นเรื่องของระยะทางที่มีปัญหาเนาะ ในอาจจะในบางคู่ค่ะ อาจจะอยู่ไกลกันหรือว่ายังไม่ได้มาอยู่ใกล้กันหรือว่ายังเดินทางไปมาอยู่ในตรงนี้ที่อาจจะมีปัญหากันที่เรื่องของเวลาที่มี พลังงานขึ้นมานะคะ Queen of Wands ค่ะ แปดดาบ แล้วก็ King of Swords นะคะ ก็ความใจร้อนเนาะที่ที่อาจจะมีประเด็นกันได้อย่างที่มิกาบอกไปแล้วนะในตรงนี้อาจจะมีขัดกันบ้างในเรื่องของ เอ่อ มุมมองการใช้ชีวิตในบางข้อในบางเรื่องค่ะ ที่อาจจะมีแบบ เอ่อ ไม่ตรงกันบ้าง ในบางมุมในบางข้อเขาอาจจะตัดสินใจด้วยความว่องไว แล้วก็ด้วยความเด็ดขาดนะคะ แต่ชาวธาตุน้ำอาจจะเป็นคนที่แบบ เอ่อ ใช้ความคิดใช้เวลาหรือว่าตัดสินใจไม่ขาดในตรงนี้จะทำให้ เอ่อ มีปัญหากันได้ในเรื่องแบบนี้ค่ะ ค่ะ มาดูกันนะคะว่าคู่ที่โกรธกันจะได้กลับมา return คืนดีกันไหมเอ่ย Death ค่ะ The Empress หกดาบ ในหลายๆคู่เป็นปัญหาแบบโกรธกันมาก มีประเด็นกันมาก แล้วอยู่ในช่วงเวลาที่ทบทวนตัดสินใจนะว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์นะคะ รักก็รักแหละ เขายังก็ยังเป็นคนที่แบบตรงสเปคตรงไทป์ยังเป็นคนที่ใช่อยู่ แต่ว่าเหมือนกับเรื่องที่โกรธอะ แล้วมันต่างคนต่างยังเอาชนะกันอยู่ในตรงนี้ค่ะ เก้าเหรียญ อ่ะ เดี๋ยวต้องใช้เวลานิดนึงเนาะในการปรับตัวในตรงนี้ยังมองว่ายังอยู่ในช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างยังแบบทบทวนอยู่ว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์จะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่ถามว่าผูกพันไหมผูกพันแล้วก็ตัดไม่ขาดหรอกค่ะ เพียงแต่เป็นช่วงเวลาที่ โกรธอยู่งอนอยู่เนาะ เหมือน ตัดสินใจอยู่ว่าใครจะง้อใครก่อนนะคะ ในตรงนี้ สิบเหรียญ สองดาบนะคะ ยังเป็นเรื่องการตัดสินใจอยู่นะ เจ็ดดาบอ่ะแต่ก็ตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ เดี๋ยวก็กลับมาคุย เดี๋ยวก็กลับมาเคลียร์ใจ แต่ถามว่าในหลายๆคู่น่ะ พลังงานขึ้นมาเหมือนว่ามีประเด็นมีปัญหาที่อาจจะโกรธกันเถียงกันหรือว่าทะเลาะกันแบบรุนแรงอ่ะ ในตรงนี้ก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงในการปรับตัวเองต่างฝ่ายต่างปรับต่างฝ่ายต่างคิดทบทวนเนาะว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์ แต่สุดท้ายแล้วมันเหมือนกับยังไม่ถึงขั้น move on ยังตัดใจไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็กลับมาคุยกันนะคะในตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะ หกดาบค่ะ Wheel of Fortune ห้าเหรียญ Eight of Wands Eight of Swords อ่าก็ให้ระมัดระวังปัญหาประเด็นที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนาะในตรงนี้ค่ะอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณทั้งคู่ไม่เข้าใจกันจนถึงขั้นที่บอกเลิกหลุดปากบอกเลิกบอกยุติความสัมพันธ์เนาะในตรงนี้ค่ะด้วยพลังงานแล้วมันมีขึ้นแล้วก็มีลงเนาะจากที่เคยราบรื่นนะคะอาจจะพบอาจจะหมุนเวียนเปลี่ยนมาพบมาเจอกับปัญหาระหว่างคู่ของคุณมันเป็นเรื่องของเอ่อการนอยน้อยใจการรู้สึกว่าขาดการดูแล take care จากคนรักหรือว่ามีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจทำให้เข้าใจผิดกันเกิดขึ้นได้ค่ะแล้วมันทำให้คุณทั้งคู่แบบอาจจะเกิดการทะเลาะกันมีประเด็นมีปัญหากันที่อาจจะแบบห่างกันสักพักนึงเพื่อเป็นการทบทวนตัวเองอะค่ะในตรงนี้หรือว่าโกรธกันแล้วก็มีการงอนกันมีการประชดประชันในการบอกยุติความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะอ่า Eight of Swords ค่ะแล้วก็เจ็ดดาบตามมาด้วย The Hermit แต่ตรงนี้ค่ะด้วยพลังงานแล้วบอกเลยว่าโกรธกันไม่นานเดี๋ยวก็ได้กลับมาคุยได้กลับมาเคลียร์ใจเพราะพลังงานในตรงนี้สุดท้ายแล้วยังกลับมาคุยกันเคลียร์ใจกันได้แต่ถามว่าลึกๆแล้วรู้สึกถึงความไม่สบายใจไหมก็ยังรู้สึกถึงความไม่สบายใจแต่มันก็ตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะห้าไม้ก็อย่างที่มิกาบอกเนอะก็ระมัดระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาละกันเพราะว่าบางทีบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆอ่ะแต่สุดท้ายแล้วมันบานปลายเป็นเรื่องใหญ่อะค่ะในตรงนี้ให้ระมัดระวังเนาะเพราะว่าพลังงานแล้วมันจะพบกับความไม่ราบรื่นเจอกับเรื่องราวที่ทำให้เกิดปัญหากันในระหว่างความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีแบบเอ่อความขัดแย้งกันแบบรุนแรงในเรื่องบางเรื่องอะค่ะมันไม่เข้าใจกันจริงๆมันจบกันไม่ได้จริงๆในตรงนี้มันก็เลยทำให้เกิดประเด็นกันเกิดขึ้นพลังงานของสิบไม้เนาะสามดาบและสี่ไม้ค่ะอ่าในตรงนี้ก็มองได้สองแบบเนาะอาจจะเป็นปัญหาของบุคคลที่สามเปิดเอ่อเขาเรียกอะไรเกิดขึ้นมาวุ่นวายในความสัมพันธ์เอ่อทำให้แนวโน้มความสัมพันธ์มันเหมือนกับได้มีปัญหาหรือว่าเกิดเรื่องไม่สบายใจเกิดเรื่องราวหึงหวงกันเกิดขึ้นได้นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งค่ะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นอาจจะเป็นความที่ไม่เข้าใจกันแบบไม่ลงตัวกันจริงๆหรือคิดเห็นแบบต่างกันแบบสุดๆแล้วมันทำให้เกิดการโมโหเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นอืมทำให้คุณทั้งคู่เหมือนแยกกันสักพักหนึ่งเขาเรียกสงบสติอารมณ์ต่างคนต่างแบบไปทบทวนตัวเองอะค่ะว่าจะยังไงกับความสัมพันธ์เนาะแต่สุดท้ายแล้วบอกเลยค่ะตัดกันไม่ขาดสุดท้ายแล้วก็กลับมาคืนดีรีเทิร์นสุดท้ายแล้วกลับมาเริ่มต้นกันใหม่แต่อาจจะ ไม่หวานแหววไม่โรแมนติก อาจจะเหมือนแบบการกลับมาในช่วงแรกๆ อาจจะมัน มันยังคงมีเรื่องค้างคาอยู่ในใจอยู่อะ อืม แต่ก็เลือกที่จะ เคลียร์ใจเลือกที่จะไปต่อความสัมพันธ์นะคะ เพราะยังไงแล้ว เอ่อ คู่ของคุณมันเกิดจากความรักความผูกพันเนาะ ประเด็นปัญหาในตรงนี้อาจจะเป็นการโกรธกันชั่วคู่ชั่วคราวอะค่ะ สุดท้ายแล้วพอหายโกรธหายงอนก็กลับมาคุยกันได้ใหม่ แต่มันก็อาจจะมีเรื่องที่ค้างคาใจที่ยังต้องแบบ ค่อยๆปรับกันไป ค่อยๆจูนกันไปค่ะ เพราะยังไงแล้วคู่ของคุณเป็นคู่ที่มั่นคงในความรักความสัมพันธ์นะ ยังปรับกันได้ยังคุยกันได้ ก็ให้ระมัดระวังค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์อาจจะมีเรื่องราวที่ทะเลาะกันได้เนอะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ อาจจะมีเรื่องราวทำให้ผิดใจกันได้ อาจจะไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ แต่ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังละกันเนาะ ใช้เหตุผลในการคุยกันเนาะ ใช้อารมณ์ให้น้อยที่สุด แล้วมันจะทำให้ เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ อ่า ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ เอ่อ ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ